แบบฝึกหัด สี่จุดเก้า หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อที่หนึ่งค่ะ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแห่งหนึ่ง ยาว สามสิบ เมตร และมีอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น สามต่อห้า ถ้าป้องต้องการทำเส้นขอบรอบสนามแห่งนี้ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใด อัตราส่วนของความกว้างและความยาวเป็น สามต่อห้า นะคะ และโจทย์บอกว่าความยาวของสนามคือ สามสิบ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องหาความกว้างก่อนนะคะ วิธีทำค่ะ จากอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาว เป็น สามต่อห้า และความยาวที่โจทย์บอกนะคะ คือ สามสิบ เมตร เราจะต้องหาความกว้างนะคะ โดย สามสิบ กับ ห้า นะคะ มีความสัมพันธ์กันก็คือ สามสิบ หาร ห้า ได้เท่ากับ หก และเนื่องจาก สามสิบ หาร ห้า เท่ากับ หก เราก็จะได้ว่า อัตราส่วน สามต่อห้า เท่ากับ นำหกมาคูณกับอัตราส่วน สามต่อห้า นะคะ ได้เป็น สามคูณหก ต่อ ห้าคูณหก ได้เท่ากับ สามคูณหก ได้ สิบแปด ห้าคูณหก ได้ สามสิบ สามสิบ คือความยาวนะคะ สิบแปด คือความกว้าง แสดงว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง สิบแปด เมตร ยาว สามสิบ เมตร ต่อไปนะคะ โจทย์ถามว่าถ้าป้องต้องการทำเส้นขอบรอบสนามนี้ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใด ซึ่งก็คือหาความยาวรอบสนามนะคะ และมีความยาวรอบสนาม ความยาวรอบสนามนะคะ หาได้จาก สอง คูณกับความกว้างบวกความยาวนะคะ ความกว้างคือ สิบแปด เมตร ความยาวคือ สามสิบ เมตร ได้เป็น เก้าสิบหก เมตร ดังนั้น ป้องต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเก้าสิบหก เมตร คำตอบนะคะ เก้าสิบหก เมตร ต่อไปข้อสองนะคะ บอลต้องการทาสีบ้านคิดเป็นพื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร ถ้าอัตราส่วนของปริมาณสีทาบ้าน ต่อพื้นที่เป็น สี่ ลิตรต่อ เก้า ตารางเมตร และสีหนึ่งถังมีประมาณ ยี่สิบ ลิตร บอลต้องซื้อสีอย่างน้อยกี่ถัง สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะคือพื้นที่ที่จะทาสีนะคะ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร และบอกว่าอัตราส่วนของปริมาณสีต่อพื้นที่คือ สี่ ลิตรต่อ เก้า ตารางเมตร และสีหนึ่งถังมีประมาณ ยี่สิบ ลิตร ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องหาก่อนว่า พื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร จะต้องใช้สีกี่ลิตรนะคะ ขั้นที่สองค่ะ สีหนึ่งถังมี ยี่สิบ ลิตร เราจะต้องหานะคะว่าบอลจะต้องซื้อสีกี่ถังนะคะ วิธีทำค่ะ จากอัตราส่วนของปริมาณสีทาบ้าน ต่อพื้นที่ เท่ากับ สี่ ลิตร ต่อ เก้า ตารางเมตร เราทราบว่าพื้นที่มี หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรนะคะ ถ้านำ หนึ่งร้อยแปด หาร เก้า ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ และเนื่องจาก หนึ่งร้อยแปด หาร เก้า เท่ากับ สิบสอง เราก็จะได้ว่า สี่ ลิตรต่อ เก้า ตารางเมตร นำ สิบสอง นะคะ มาคูณกับอัตราส่วน สี่ ลิตรต่อ เก้า ตารางเมตรนะคะ ได้เท่ากับ สิบสอง คูณ สี่ ลิตร ต่อ สิบสอง คูณ เก้า ตารางเมตร สิบสอง คูณ สี่ ได้ สี่สิบแปด สิบสอง คูณ เก้า ได้ หนึ่งร้อยแปด ก็แสดงว่าถ้าพื้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร เราจะต้องใช้สีทั้งหมด สี่สิบแปด ลิตรนะคะ แสดงว่า พื้นที่ทาสี หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร ใช้สี สี่สิบแปด ลิตร ต่อไปนะคะ เราจะหาว่าบอลจะต้องซื้อสีกี่ถัง โดยเราทราบว่าสีหนึ่งถังมีประมาณ ยี่สิบ ลิตร บอลต้องใช้สีทาบ้าน สี่สิบแปด หาร ยี่สิบ ได้เท่ากับ สองจุดสี่ ถัง ถ้าเราคิดเป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือ สาม ถัง ดังนั้น บอลต้องซื้อสีอย่างน้อย สาม ถัง คำตอบนะคะ สาม ถัง